สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตของหลัวเฟิงกันต่อค่ะ
ครับผม หลังจากตอนที่แล้วที่ทิ้งท้ายไว้อย่างน่าตื่นเต้นเนาะ
ใช่ค่ะ เปิดฉากมาที่ค่ายฝึกนักสู้ระดับโลกเลยนะคะ บรรยากาศนี่แบบเข้มข้นมาก หลัวเฟิงตัวละครหลักของเราเพิ่งจะชนะเดิมพันครั้งใหญ่เลย
โอ้โห ได้เงินไปตั้ง 5,000 ล้านหยวนจากวิลเลียมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เล่นเอาคนในค่ายฝึก โดยเฉพาะคู่แข่งเนี่ยมองกันตาเขียวเลยทีเดียว
มันเป็นสภาพแวดล้อมที่กดดันสูงจริง ๆ ครับที่นี่ ทุกอย่างคือการแข่งขัน ชัยชนะหรือความพ่ายแพ้มันส่งผลกระทบชัดเจนมาก
อืม การเดิมพันก้อนโตขนาดนี้แน่นอนว่าต้องสร้างแรงสั่นสะเทือนในหมู่นักสู้ด้วยกันแน่
ครับผม แต่เรื่องราวมันไม่ได้มีแค่ฉากบู๊อย่างเดียวนะ
ๆ ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะพาไปสำรวจชีวิตอีกมุมของหลัวเฟิง ทั้งเรื่องครอบครัวที่เป็นแรงผลักดันสำคัญ แล้วก็โลกที่เปลี่ยนไปหลังยุคที่เรียกว่ามหานิพพานด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ มันหล่อหลอมให้เขาเป็นอย่างทุกวันนี้จริง
ย้อนกลับไปหลังชนะเดิมพันนะคะ บรรยากาศในกลุ่มเพื่อนร่วมชาติของหลัวเฟิงนี่คึกคักกันใหญ่เลย
ๆ ฮ่าๆก็ต้องมีแซวกันบ้างแหละครับ ว่าต้องเลี้ยงฉลองแล้วแหละ ได้เงินมาขนาดนี้
แต่ถ้ามองไปอีกฝั่งกลุ่มนักสู้จากสหภาพยุโรปนี่ ดูจะหัวเสียกันน่าดูเลยนะคะ
ครับ โดยเฉพาะวิลเลียมคนที่แพ้เดิมพัน แต่เขาก็ยอมรับตรงๆนะครับว่า แพ้เพราะการควบคุมพลังของหลัวเฟิงเหนือกว่าจริง ๆ ไม่ใช่ว่าเขาพลาดเอง
เป็นการยอมรับแบบลูกผู้ชายเลยนะคะ แต่เรื่องก็เหมือนจะบานปลายขึ้นเมื่อแคนเดส
ใช่ คนนั้นแหละ ทายาทตระกูลพอลินัส
ทายาทตระกูลพอลินัสซึ่งเป็นตระกูลที่มีเรื่องบาดหมางกับหลัวเฟิงมาก่อน แถมอันดับในค่ายก็สูงกว่าเดินเข้ามาท้าสู้เลยค่ะ
กติกาก็คือให้หลัวเฟิงกำหนดเงินเดิมพันเองเลย แบบว่าแสดงความเหนือกว่าทั้งฝีมือและฐานะว่างั้นเถอะ
อือหือหยิ่งไม่เบาเลยนะเนี่ย
จังหวะนั้นฉือเจียงเพื่อนร่วมชาติของหลัวเฟิงก็เข้ามาขวางเลยครับ
โอ้ คนนี้เอง
ครับ เสนอตัวสู้กับแคนเดสแทน โดยใช้กติกาเดียวกัน คือให้แคนเดสเป็นคนตั้งราคาบ้าง
อ้าว เอาคืนบ้างว่างั้น
ประมาณนั้นครับทำให้แคนเดสหน้าเจื่อนไปเลยพอรู้ตัวว่าสู้ฉือเจียงไม่ได้แน่ๆเป็นการแก้เกมที่ฉลาดมาก
วินาทีนั้นเองที่หลัวเฟิงนึกถึงความแค้นระหว่างเขากับตระกูลพาวลินัสได้ เขาเลยตัดสินใจไม่รับคำท้า
ใช่ครับ บอกปัดไปอย่างสุภาพว่าติดนัดทานข้าวกับรุ่นพี่ เป็นการหลีกเลี่ยงการปะทะที่ไม่จำเป็น
อืม ฉลาดมากค่ะ
แล้วคืนนั้นเอง หลัวเฟิงก็ได้พบกับอาจารย์เจียงฟาง อาจารย์ประจำตัวของเขาในค่ายฝึก
อ๋อ อาจารย์คนสวยในชุดฝึกสีม่วงใช่ไหมคะ ที่ดูอ่อนวัยมากแต่จริง ๆ แล้วแข็งแกร่งระดับวอร์กอดเลย
ใช่เลยครับ ระดับสูงสุดของนักสู้ในยุคนี้เลยนะ วอร์กอสเนี่ย
แล้วการประลองครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่าอาจารย์เจียงฟางนี่สุดยอดมาก
สุดยอดจริงครับ อาจารย์ใช้แค่ดาบโค้งเล่มเดียว มือซ้ายด้วยนะ แถมจำกัดพลังและความเร็วให้เท่ากับหลัวเฟิงเป๊ะ
โห แล้วผลเป็นยังไงคะ
เอาชนะไปได้อย่างง่ายดายเลยครับ ชนิดที่หลัวเฟิงยังไม่ทันรู้ตัวเลยด้วยซ้ำ แสดงให้เห็นถึงความต่างชั้นด้านเทคนิคอย่างชัดเจนมาก
แล้วอาจารย์ว่ายังไงบ้างคะกับฝีมือหลัวเฟิง
อาจารย์เจียงฟางก็ชี้จุดอ่อนตรงๆเลยครับว่า เพลงดาบของหลัวเฟิงยังหยาบไปหน่อย ขาดความลุ่มลึก แต่ก็
แต่พื้นฐานดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พื้นฐานการควบคุมพลังกายเนี่ยดีมาก วัดจากค่าแรงหมัดพื้นฐานที่ 2.8 เท่าของคนปกติ ซึ่งถือว่าสูงสำหรับนักสู้หน้าใหม่ ถ้าบอกว่าทักษะพวกนี้ฝึกฝนกันได้ ขอแค่มีพื้นฐานที่ดี
ก็ยังมีหวังนะคะ เนี่ยทีนี้เราลองเปลี่ยนบรรยากาศจากค่ายฝึกสุดเข้มข้น ไปดูชีวิตจริงของหลัวเฟิงบ้างดีกว่าค่ะที่บ้านของเขา
ครับ ไปดูที่บ้านเช่าราคาถูกในเขตพักอาศัยทางใต้กัน ตึกสูง 36 ชั้น แต่ไม่มีลิฟต์นะ
โหลำบากน่าดูเลย สภาพความเป็นอยู่ก็ค่อนข้างแออัด ครอบครัว 4 คน พ่อแม่เขาแล้วก็น้องชาย อยู่ในห้องขนาดแค่ 36 ผิง หรือประมาณ 12 ตารางเมตรเอง
ที่นั่นเราได้เห็นภาพหลัวเฟิงกับหลัวหัว น้องชายผู้พิการที่ต้องนั่งรถเข็น
น้องชายเขากำลังอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเกี่ยวกับการลงทุนอยู่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แม้ร่างกายจะมีข้อจำกัด แต่ความใฝ่รู้ความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ย ได้ไม่ลดน้อยลงเลย
ภาพน้องชายกับสภาพบ้านที่คับแคบ มันคงสะท้อนอยู่ในใจหลัวเฟิงตลอดเวลาเลยนะคะ เห็นพ่อแม่ทำงานหนัก เห็นน้องชายแบบนี้
ครับ ความปรารถนาที่จะถีบตัวเองขึ้นไป เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครอบครัว ให้ทุกคนได้อยู่ในบ้านหลังใหญ่ ๆ มีหน้าต่างกว้างๆ แสงแดดส่องถึง มันคือแรงขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดของเขาเลย
และความมุ่งมั่นนี้เองที่ทำให้หลัวเฟิงโดดเด่นขึ้นมา แม้จะมาจากครอบครัวฐานะปานกลาง แต่เขาก็เป็นหนึ่งในสามนักเรียนหัวกะทิของโรงเรียนมัธยมหมายเลข3เลยนะ
ใช่ครับ ขณะที่อีกสองคนมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยกว่ามาก แสดงให้เห็นว่าเขาต้องพยายามมากกว่าคนอื่นหลายเท่าตัวเลย
มีฉากหนึ่งที่หลัวเฟิงคุยกับน้องชายเรื่องประวัติศาสตร์ น้องชายถามถึงบุคคลสำคัญในอดีต ฉากนี้พาเราย้อนไปดูที่มาที่ไปของโลกที่พวกเขาอยู่เลยนะคะ
ครับ แม้หลัวเฟิงจะตอบวันที่ผิดไปบ้างนะ <laughs> แต่มันก็เป็นการทบทวนถึงยุคมหานิพพาน หรือ Grand Nirvana Period จุดเปลี่ยนสำคัญของมนุษยชาติเลย
เริ่มจากไวรัส RR ในปี 2015 ที่ฆ่าชีวิตคนไปเกือบ 2,000 ล้านคน แต่ผู้รอดชีวิตกลับแข็งแกร่งขึ้น
แล้วก็ตามมาด้วยการกลายพันธุ์ของสัตว์ต่างๆ ที่ดุร้ายขึ้น แถมยังฉลาดขึ้นกว่าเดิมอีก
ทำให้เกิดสงครามใหญ่ระหว่างมนุษย์กับสัตว์ร้าย อาวุธเดิมๆที่เคยใช้ก็แทบจะใช้ไม่ได้ผล
จนกระทั่งคนพบโลหะผสมเคอหลัว และก็มีการถือกำเนิดของเหล่านักสู้ผู้มีพลังพิเศษขึ้นมา มนุษย์ถึงเริ่มตั้งหลักได้
แล้วก็สร้างฐานทัพขึ้นมา 6 แห่งในจีน รวมถึงเมืองเจียงหนานที่หลัวเฟิงอาศัยอยู่ นี่คือโลกที่หลัวเฟิงเติบโตมา โลกที่ความแข็งแกร่งคือหลักประกันความอยู่รอดจริง ๆ ค่ะ
ครับผม กลับมาที่ปัจจุบัน หลัวเฟิงก็ไปทดสอบสมรรถภาพที่โรงฝึก Dojo of Limits อีกครั้ง
ผลเป็นยังไงบ้างคะคราวนี้
แรงหมัดได้ 809 กิโลกรัม ความเร็ว 23.8 เมตรต่อวินาที ซึ่งยังไม่ถึงเกณฑ์มาตรฐานนักสู้นะครับ
เอ้าเหรอคะ เกณฑ์มันเท่าไหร่เหรอคะ
เกณฑ์ขั้นต่ำสุดคือแรงหมัด 900 กิโลกรัม แล้วก็ความเร็ว 25 เมตรต่อวินาทีครับ ถึงจะได้รับการยอมรับว่าเป็นนักสู้เต็มตัว
ขาดอีกนิดหน่อยนะคะ เขาได้คุยกับยางอู่รุ่นพี่ที่โรงฝึกด้วยใช่ไหมคะ
สระของ Dojo of Limits ให้หลัวเฟิง
ว่าเป็นยังไงบ้างคะเส้นทางนี้
คือถึงจะเสี่ยงอันตรายกว่าการเข้ากองทัพ แต่ก็มีอิสระมากกว่า ได้พัฒนาตัวเองเร็ว แล้วก็แน่นอนว่ารายได้ดีกว่ามาก ซึ่งมันก็น่าดึงดูดใจสำหรับคนที่ต้องการเงินอย่างหลัวเฟิงนะ
นั่นสิคะ มันทำให้หลัวเฟิงต้องตัดสินใจครั้งสำคัญเลย ระหว่างทางที่มั่นคงกว่า อย่างการเข้าร่วมกองทัพ ซึ่งมีสวัสดิการดูแลครอบครัวได้
กับอีกทางคือเส้นทางนักสู้อิสระที่เสี่ยงชีวิตกว่า แต่ก็มีโอกาสเติบโตสร้างฐานะได้เร็วกว่ามาก
แล้วสุดท้ายเขาเลือกอะไรคะ
ระหว่างเดินกลับบ้าน ความกังวลเรื่องพ่อแม่ เรื่องน้องชายที่พิการมันก็วนเวียนอยู่ในหัวเขาตลอด สุดท้าย ความรับผิดชอบต่อครอบครัวก็มีน้ำหนักเหนือกว่า
เขาเลยตัดสินใจเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยกว่า คือการสอบเข้าโรงเรียนทหาร
ใช่ครับ แม้อาจจะดูเหมือนขัดกับความต้องการลึกๆ ที่อยากจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างก้าวกระโดดก็ตาม แต่สำหรับหลัวเฟิงแล้ว ความมั่นคงของครอบครัวต้องมากกว่าเสมอจริง ๆ ค่ะ และในขณะที่เขากำลังเตรียมตัวสอบเข้าโรงเรียนทหารเนี่ย มันก็ยังมีปมปริศนาเกี่ยวกับตัวเขาที่ยังรอการคลี่คลายอยู่นะครับ
อ๋อ เรื่องอาการปวดหัวรุนแรง ที่เคยทำให้เขาโคม่าไปในอดีตใช่ไหมคะ
ครับ อาการนั้นดูเหมือนจะส่งผลให้พลังกายของเขาเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติด้วยนะ นี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญสู่พลังที่ซ่อนเร้นอยู่ของเขาก็เป็นได้
น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะว่า อาการปวดหัวนี้จะนำไปสู่อะไรต่อไป และเส้นทางที่หลัวเฟิงเลือกเดินจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ
ครับ คงต้องติดตามกันต่อไปในเรื่องราวการเดินทางของหลัวเฟินครับ